สวัสดีค่ะท่าน FC เช้าวันนี้ก็อากาศดีเลยนะคะ ลูกๆก็ออกมาเดินชมวิวหน้าบ้านกันเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยเฝ้าต้นไผ่กันเลยนะคะ เรียงกันเลยค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะคะ วันใหม่ก็ออกมาชมวิวกับพี่ๆด้วย ค่ะ วันนี้แม่ก็ต้องออกไปทำงานนะคะ รับจ็อบที่สนามกอล์ฟเหมือนเดิมนะคะ ค่ะแม่ก็เอาลูกๆเขามาชื่นชมข้างนอกก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวแม่จะต้องเก็บลูกๆเข้าบ้านช่วงหน้าฝนนะคะ แม่ก็ไม่อยู่บ้านก็ไม่ไว้วางใจนะคะ ค่ะ แล้วก็ชมวิวกันใหญ่เลยนะคะอุ้ยวันใหม่มองอะไรลูก สนใจ โอ้ ค่ะ เจ้าอ้วนก็เดินไต่ไปกินต้นไผ่นะคะ ค่ะท่าน FC ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ น้ำก็ท่วมนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ให้เราสู้ๆกันนะคะ ชีวิตต้องสู้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตออกไปทำงานก่อนนะคะ ท่าน FC เดี๋ยว ค่ะ ตอนนี้แม่ก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆค่ะ